สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่สมัครแพ็กเกจดูบอลพรีเมียร์ลีกฟรีตลอด 1 ฤดูกาลเลือกได้ 1 ทีมนะครับสำหรับแพ็กเกจนี้มีชื่อว่า trueunlock นะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามแล้วก็จะมาแสดงให้ดูเลยนะครับว่า เมื่อเราสมัครแพ็กเกจนี้แล้วเราสามารถรับชมที่ไหนได้บ้างนะครับแล้วก็วิธีการรับชมยังไงเนาะสำหรับแพ็กเกจนี้ถ้าเกิดว่าเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสามารถรับชมได้เฉพาะบนแอปพลิเคชัน True ID บนมือถือหรือว่าบนiPad iPhone อะไรอย่างนี้เนาะ เราไม่สามารถนะครับรับชมผ่านเว็บไซต์ผ่านกล่อง True ID ได้เนาะเพราะว่าแพ็กเกจนี้เขาให้รับชมผ่านอินเทอร์เน็ตที่เป็นเน็ตมือถือเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ไม่สามารถใช้งานแพ็กเกจนี้ได้เนาะ โอเควันนี้ก็จะมาแนะนำว่าเราจะใช้ยังไงไม่ให้เปลืองเน็ตของเราเนาะเนื่องจากบางคนก็เสียดายอินเทอร์เน็ตเนาะ จะพาไปดูนะครับว่าวิธีการเอาเน็ตฟรีมาชมแอปพลิเคชัน True ID เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับ เราไปเริ่มอันแรกกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้สมัครเนาะก็กดเข้าไปที่หน้าหลักของแอป True ID ก็จะเจอหน้าอย่างนี้นะครับสำหรับแพ็กเกจนี้วิธีการสมัครก็กดเข้าไปที่ trueunlock นะครับกดตรงนี้นะ หรือว่าบางคนจะมี pop-up ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกสมัครเข้าไปนะครับนี่ด้านล่างเขาจะเขียนว่า trueunlock เนี่ยนะครับเราก็กดเข้าไปที่ ลูกค้า True Move H เลือกทีมนะครับท่านผู้ชมก็กดเลือกเข้าไปแต่วิธีการสมัครวันนี้จะไม่มาเน้นรายละเอียดเพราะเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ จะพาไปดูนะครับว่าหลังจากที่สมัครแล้วต้องใช้งานยังไงเนาะ กดออกก่อนอันดับแรกเราต้องไปรับเน็ตฟรีก่อนนะครับเขาจะให้ทุกวันวันละ2 กิกะไบต์นะครับเราจะได้ไม่เปลืองเน็ตของเราเนาะเอาไว้ใช้งานอย่างอื่นสำหรับเน็ตที่เราเติมเงินเข้าไปหรือว่า เน็ตที่เป็นแพ็กเกจรายเดือนเนาะ วิธีการรับสิทธิ์นะครับรับสิทธิ์เน็ตฟรีที่ใช้งานบน True ID ก็กดเข้าไปที่สิทธิพิเศษนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่นี่นะครับ True Point แลก เนี่ยนะครับฟรีแพ็กเกจเสริมเนี่ยตรงนี้เราจะเอา point ของเราที่มีอยู่ในแอป True ID เนี่ยไปแลกเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ กดเข้าไป จากนั้นก็จะมีให้เราเลือกเลยนะครับนี่ท่านผู้ชมดู Net True ID 2 GB เขาบอกว่ารับฟรีทุกวันนะครับ Net 2 GB เล่นแอป True ID เนี่ยท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปก่อน จากนั้น ก็กดเลือก แลก True Point นะครับคือ0นะครับเราใช้0 True Point นะ ไม่ต้องมี Point ก็รับเน็ตได้นะครับแต่ใช้งานได้เฉพาะบน True ID กดปิดนะครับ รับแล้วตอนนี้ เดี๋ยวก็มีข้อความเข้ามานี่นะครับเขาบอกคุณรับเน็ตฟรี2 GB เล่นแอปพลิเคชัน True ID โปรดรอ SMS ยืนยันSMS เราก็มาแล้วนะครับ ใช้งานได้ตั้งแต่วันไหนถึงตอนไหนเนาะโอเคทีนี้เราได้เน็ตฟรีแล้ว เราไปชมนะครับวิธีการเข้ารับชมบอลพรีเมียร์ลีกที่เราเลือกแล้วเนาะทีมโปรดของเรา1ทีมเนี่ยกดเข้าไปที่ดูตรงนี้นะครับปึ้ง จากนั้นในหัวข้อด้านบนนะครับจะมีหัวข้อที่เขียนว่า unlock ท่านผู้ชมกดแตะเข้าไปปึ้ง จากนั้นก็เลื่อนนะครับเลื่อนไปเลื่อนไปตรงหัวข้อ เนี่ยนะครับแฟนคลับ for เนี่ย True Unlock เนี่ยท่านผู้ชมก็กดเลือกทีมที่ท่านผู้ชมได้ทำการเลือกทีมตอนที่สมัครครั้งแรกเนี่ยอย่างของผมเลือกลิเวอร์พูลผมก็กดเลือกลิเวอร์พูลถ้าใครเลือกทีมอื่นก็เลื่อนนะครับปัดไปด้านซ้ายก็จะมีทุกทีมเลยในพรีเมียร์ลีก เราสมัครของทีมอะไรก็กดเข้าไปผมกดลิเวอร์พูลนะเพราะผมเลือกไว้ตอนสมัคร กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็จะมีฟุตบอลมาเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บหนึ่ง นี่นะครับมาเลยนะครับทีมฟุตบอลของเราก็กำลังเตะอยู่ตอนนี้ฟูลแลมขึ้นนำลิเวอร์พูลซะด้วย โอเคนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับหลังจากที่เราสมัครแล้วใครยังไม่ได้สมัครย้อนดูคลิปได้นะครับมีในช่องโอเคคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ